ติ้งนองติ้งนองช้อปปิ้งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ผ้าไหมราชวัตรทอสีตะกอราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ส่งฟรีทุกผืนเลยค่ะ เป็นราคา สิบเจ็ด สิบแปด ถึง สองทุ่มของวันที่ สิบแปด นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาชมแล้วสนใจผ้าไหมราชวัตรซึ่งเป็นลายโบราณมีทั้งหมดให้เลือกนะคะ ทั้งหมดตามแบบที่บอกเลยคือมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า อ่ะไกด์แพทให้เบอร์แล้วใส่เบอร์แล้วคุณผู้ชมเลือกตามสีที่ชอบเลยเพราะว่าไกด์แพทถ่ายทำทั้งหมดแบบนี้สีจะได้สีจริงมากที่สุด แล้วก็นำหนึ่งถึงห้ามาเทียบสี เพราะฉะนั้นการทอของผ้าไหมราชวัตรคือทอสลับกันไปมาเป็นสีตะกอแบบนี้ ลวดลายจึงเห็นนะคะจะมีสองสีก็คือสีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวสำหรับเบอร์ศูนย์หนึ่งซึ่งผ้าไหมราชวัตรเป็นผ้าไหมที่ทอโดยมีการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษและเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นแต่ว่าตอนหลังมีการพัฒนาแล้วก็ประยุกต์เป็นลวดลายต่างๆ ปัจจุบันนะคะมีการทอผ้าไหมลายราชวัตรนี้ทั้งย้อมสีเคมี แล้วก็ย้อมสีธรรมชาติจากเปลือกไม้ แต่ว่าผืนนี้ทั้ง ห้า ผืนเป็นย้อมสีเคมีทั้งหมดนะคะ ราคาจึงเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย รวมส่งโปรให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วผ้าไหมอยู่ที่ท้องผ้า อยู่ที่การทออยู่ที่ตะกอ แล้วก็อยู่ที่ความยากง่ายของการทอนะคะ อันนี้ให้ราคาโปรเลยค่ะ ถึงวันที่ สิบแปด ตอน สองทุ่มนะคะ พรุ่งนี้ให้ชมกันเต็มๆเลย คืนนี้ก็เต็มๆเลยตัดสินใจนะคะ นำมาเพียง ห้า ผืนเท่านั้นเลย เพราะว่าเนื้อผ้าแน่นมากๆเลย สามารถนำไปเป็นสบายเบี่ยง นำไปตัดเสื้อ นำไปเป็นผ้าถุงสำเร็จได้หมดเลยค่ะ ราคาเบาๆนะคะ เบอร์สองแบบนี้ อ่ะ แล้วก็เบอร์สามให้เห็น ไกด์แพทจะเทียบเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ให้คุณผู้ชมได้เลือกแบบนี้ เพราะบางท่านช้อปปิ้งออนไลน์คะ ทุกท่านมองไม่เห็น ไกด์แพทก็เทียบสีจากสีจริงมากที่สุด ถ้าไม่ใช่ไกด์แพทก็ถ่ายทำใหม่เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย สีจริงตามนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นจะเลือกง่ายเลยว่าเบอร์หนึ่งนะคะ สีออกแบบไหน เบอร์สองออกแบบไหน เบอร์สามออกแบบไหน แต่ถ้าไม่แน่ใจก็โทรเข้ามา ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า แล้วก็แอดไลน์ แล้วก็ขอดูสีจริงในการที่ท่านจะซื้อแต่ละผืนนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่บอกได้คือว่าช้อปปิ้งออนไลน์ทุกท่านคือต้องยอมรับเงื่อนไขว่าท่านไม่ได้จับเนื้อผ้า ไกด์แพทย์เป็นผู้จับให้ แต่ว่าเลือกสีที่ใกล้เคียงมากที่สุดมาลงช่องค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาทราบความหมายให้คุณผู้ชมเลือกลายเลือกเบอร์แล้วกันว่าชอบสีไหนเนาะ เพราะว่าความชอบของเราไม่เหมือนกัน แต่ว่าแพทย์ให้ความรู้ค่ะว่าผ้าไหมราชวัตรนี้มีที่มาว่าอย่างไร เพราะว่าลายราชวัตรนี้มีที่มาเมื่อครั้นสมัยรัชกาลที่ห้าทรงเสด็จประพาสที่เมืองสงขลาหรือว่าแหลมมาลายู ทรงพอพระราชฤทัยนะคะ จึงได้พระราชทานนามใหม่ให้ว่าลายราชวัตร ซึ่งแปลว่ากิจวัตรหรือว่าการกระทำจึงเป็นชื่อทางการของการทอผ้าเกาะยอที่เรียกสืบทอดกันจนทุกวันนี้ ในนามผ้าทอลายราชวัตรคนสุรินทร์จึงนำมาทอเป็นผ้าไหมราชวัตร ต้องยกความดีให้กับชาวบ้านเกาะยอนะคะ ที่มีความสามารถทางด้านการทอผ้าเป็นอย่างดี เป็นงานหัตถกรรมทอผ้าเกาะยอนี่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้วเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นงานลอยทอผ้าที่เลื่องชื่อนี้ก็ทำให้ชาวสุรินทร์อยากนำมาอยู่ในผ้าไหมราชวัตรจึงเป็นที่มาของผ้าไหมราชวัตรค่ะอ่าสนใจเลือกมาเลยนะคะ เพราะว่าเป็นลายมงคลนะคะ พระราชทานนามโดยรัชกาลที่ห้าซะด้วยนะคะคุณผู้ชม อ่ะตัดสินใจติ๊กตอกติ๊กตอกทวนไปทวนมาให้เห็นว่าตกลงแล้วเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามจะชอบสีไหนหรือยังลังเลก็ติดต่อไกด์แพทมาเนาะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า save เข้ามาค่ะ หรือว่าโทรเข้ามาหนึ่ง หนึ่งนาทีแล้ว add ไลน์เพราะว่าไกด์แพทจะขออนุญาตบอกคุณผู้ชมท่านว่าบางท่านไกด์แพทเปิด Open Line แล้วทักเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่ไม่รายงานตัวขอความร่วมมือค่ะท่านเข้ามา add ไลน์แพทเพิ่มเพื่อนให้แล้วเข้ามาแนะนำตัวว่าสวัสดีค่ะไกด์แพทรับชมจากจังหวัดสุโขทัยกดติดตามให้แล้วค่ะเป็นกำลังใจให้และมีโอกาสจะอุดหนุนแบบนี้แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรสายตรงไว้ด้วยเพราะเวลาที่ท่านอยากได้ผ้าไหมแต่ละผืนนั้นท่านทักมาและพอแพททักกลับไปไม่มีการตอบรับท่านจึงเสียโอกาสเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำคือแพท add ไลน์ทุกคนเข้ามาเป็นเพื่อนได้หมดค่ะแต่ท่านต้องทักมาว่าหนึ่งรับชมจากจังหวัดอะไรและใส่เบอร์โทรสายตรงเผื่อว่าวันหนึ่งที่ท่านต้องการผ้าไหมผืนนั้นแล้วแพทตอบติดต่อกลับไปในไลน์ท่านไม่ได้อ่านเมื่อท่านไม่ได้อ่านพลัดปั๊บแพทไม่สามารถติดต่อเบอร์ตรงท่านได้ท่านก็จะพลาดการซื้อสินค้าในเบอร์หรือว่าผืนนั้นด้วยอันนี้เป็นคำแนะนำนะคะเพราะว่าสังเกตแล้วว่าบางท่านส่งข้อความหาแพทแล้วก็หายไปไม่มาอ่านเลยต้องบอกว่าไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงนะคะเพราะว่าผ้าไหมร้อยสี่พันลายที่นำมาโพสต์นี้เป็นการโพสต์บางส่วนเท่านั้นถ้าอยากเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมาจังหวัดสุรินทร์ค่ะแต่ว่าไกด์แพทอำนวยความสะดวกเนาะอาจจะไม่มีสีท่านต้องการหรือท่านเข้าไปชมคลิปเก่าของไกด์แพทเข้าไปชมได้แค่ลวดลายที่ playlist ของช่องไกด์แพทแต่ผ้าไหมทั้งหมดขายไปหมดแล้วหรือว่าคืนแม่ค้าไปบ้างแล้วเพราะฉะนั้นให้ชมคลิปปัจจุบันไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ยังมีการโพสต์ขายในช่องอยู่แล้วก็ติดต่อมาได้วิธีการรับชมจะเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าบางทีเขาจะบอกว่าหนึ่งปีสองปีสามเดือนอ่ะมาคุยกันต่อดีกว่าเรื่องราวของผ้าไหมราชวัตรซึ่งคุณผู้ชมสามารถเลือกว่าสีไหนสีไหนนี่เป็นตัวอย่างที่ถ่ายทำให้ดูนะไกด์แพทก็จำไม่ได้ว่าเป็นเบอร์ไหนเพราะว่ากล้องจะจับแสงออกมาได้นี่คือให้เห็นลวดลายการทอผ้าไหมราชวัตรสี่ตะกอที่ทอสลับกันไปมาสวยค่ะมีหน้านางด้วยอยากได้ผืนไหนสีไหนทักมาดีกว่าเพราะว่านี่ไกด์แพทโพสต์ให้ดูเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นชมกันเพลินๆ และบอกว่าไกด์แพทคะอยากได้ผ้าไหมราชวัตรถ้าคิดว่าดูต้นคลิปแล้วจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามชอบแล้วบอกมาเลยค่ะ แล้วขอดูสีจริง ไกด์แพทจะโพสต์ให้ชมนะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจวันนี้ถึงพรุ่งนี้สองทุ่มเท่านั้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ส่งฟรีถึงบ้านท่าน ยกเว้นพื้นที่ห่างไกลนะคะ ไม่ทราบว่าจังหวัดไหนแต่ว่าถ้าห่างไกลไกด์แพทต้องคิดเพิ่ม แต่ตอนนี้ส่งฟรีทั้งหมดเลยค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท โปรนี้หมดเวลาถึงสองทุ่มนะจ๊ะ